พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
ไม่เอาพอแล้วพอแล้ว <coughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ายซ่าส์ ฮาเฮ เอาละครับก็มาวันนี้วันหวยออกนะครับข้างบนหนึ่งสองห้าข้างล่างห้าหกนะครับก็ดีใจกับคนที่ถูกนะครับ
ครับ
คนที่ไม่ถูกก็เลิกซื้อนะฮะเดี๋ยวจะทำให้เราจนไปใหญ่นะครับ
ครับผม
ครับก็พบกับพวกเราได้อ่ะกี่ช่องทาง
สองช่องทางครับ
ช่องอะไรมั่ง
ทางช่องพอใจ Channel แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ
search ไปที่
อ่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจ channel ดอท คอม ครับ
ครับผมรายการดีๆอย่างนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับ
หาเพื่อสุขภาพหากับเจนี่ฟู้ดนะครับ
ครับผม
ถ้าอยากสุขภาพดีก็สั่งเจนี่ฟู้ดไปทานกันนะฮะสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ครับ
หรือจะคุยกับพี่หยองก็เบอร์ส่วนตัวนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงแรกเราหาไว้ก่อนวันนี้บางคนอาจจะหาไม่ออกนะฮะหวยรับประทานนะสิ
ทำไมครับ อ๋อ
<laughs> อ่าช่วงแรกของเราช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
เฮ้ ย
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ้าวแก๊กแรกนะครับ
ครับผม
เขาบอกได้เมียดี
อืม
เมียดีไม่ดีเนี่ยมันต่างกันยังไงฮะ
เมียดี
ครับ
พูดถึงเรื่องเมียแล้วมันเลยเหี่ยใจครับพี่
ทำไมอ่ะ
อย่าพูดดีฝ่า
อ่าทำคุณมีเมียยังเนี่ย
ฮะ โถหน้าตาหล่ออย่างนี้จะเหลือครับ
โธ่หน้ายังกับเม็ดเก่ารัก
อะโถ เห็นหน้าอย่างนี้ผมเสือผู้หญิงนะครับ
เสือผู้หญิงก็แสดงผู้หญิงมาติดพันเยอะ
ฮะ ผู้หญิงของผมแต่ละคนหน้ายังก็เสือ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูครับเมียดีเป็นยังไงครับ
ครับ
พูดถึงนะตอนนี้เป็นลูกผู้หญิงมันต้องระวังนะระวังตัว
เรื่องอะไรอ่ะ
แต่ยิ่งแถวบ้านนอกนะโจรชุมอ่ะ
โอ้ใช่
เชื่อไหมพ่อแม่เนี่ยเขามีพ่อแม่ครอบครัวนึง
อ่าฮะ
พ่อแม่ไปนาไปเฝ้าข้าว
อืม
กลัวโจรจะมาขโมยข้าวโจรขึ้นบ้านเลย เข้าไปจะข่มขืนลูกสาว
อ๋อเหรอ
ไปถึงหยิบปืนจี้เลยเฮ้ยหยุดจะขยับไอ้ลูกสาวร้องว้ายอย่าทำอะไรดูนะบอกอย่าเสียงดังนะนี่มันคือการปล้นสวาท
โอ้ โอ้โห
ถ้าเสียงดังจะยิงให้ปากกระจายเลย
โอ้โหขู่ด้วย
ห้ามโวยวายเสียงดังไอ้อีอีแป๊ดนี่มันเป็นลูกสาวลูกสาวตะหวิงเอหวิงอีแป๊ดไม่กล้าโวยวายไอ้โจรถอดเสื้อผ้าปลุกปั้มเลยเสียงโค้งข้ามตึงตังตึงตังสักพักเสียงอีแป๊ดพูดออกมา
เป็นลูกสาว อืม โอ้โห ว่า
โจรขา ไม่ให้โวยวายแต่ครางได้ไหมคะ
สงสัยเริ่มมีอารมณ์ร่วม <laughs> เออเกิดเป็นลูกผู้หญิงก็ลำบากเหมือนกันนะ
อ่าใช่
เออแต่ลูกผู้ชายอย่างพี่เนี่ยนะ
ทำไม
ถ้าได้เมียเมียดีก็ดีไป
อ่า อ่าฮะ
ถ้ามีเมียแย่นี่แย่ทั้งชีวิตเลย
แล้วพี่ได้เมียดีหรือไม่ดี
โอ้โถเมียพี่สุดยอดเลย
อุ้ยก็มีบุญดิ
ไม่ใช้บีทใช้แฟบซักผ้าใช่ไหม
ใช่อะไรคะ
ใช้พี่เลยล่ะซัก
เฮ้ยมันเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
แล้วไปใช้ต่อหน้าเพื่อนเยอะแยะเลย
โอ้ยยอมไม่ได้
ลุกขึ้นได้ถีบเลย
ถีบเมีย
ถีบจักรยานไปซื้อแฟบ
จริงๆน่าถีบพี่ด้วย
เดี๋ยวไม่ทำกับข้าวให้กิน
เอ้ย
<laughs>
แก๊กแรกก็พอจะสร้างรอยยิ้มกันได้นะครับ
แก๊กแก๊กผมดีกว่าครับ
อ่ะแก๊กที่สอง อะไรฮะ
พี่กลัวผีไหม
ผีแล้วครับโอ้โถผีมีจริงเหรอ
เฮ้ยมีพี่
นี่ผีอะไรเนี่ย
ผีรถเมล์
ผีรถเมล์
อืม
เคยนั่งรถเมล์ป่ะคุณเนี่ย
อ่ะชอเดี๋ยวผมอ่ะไม่เคยนั่งรถเมล์หรอกครับ
อ๋อมีรถส่วนตัวขับ
ยืนตลอด
เยอะ <laughs> เอาไปดูไปดูผีรถเมล์
<laughs> เออ
พูดถึงรถลุงเชื่อเรื่องผีไหม
เฮ้ย พูดในคนลุกเลยเนี่ย
กลัว
ปวดท้อง
โอ้โหปวดท้องไหนคนก็นั่งอยู่นี่บ้า พูดถึงสมัยก่อนตอนที่ผมยังไม่มีรถ
เออ
สมัยก่อนเป็นนักเรียน
อืม
นั่งรถเมล์เมื่อก่อนบ้านอยู่บางใหญ่
เออ
แล้วเส้นนั้นมันเปลี่ยวมาก
เออ
วันนั้นผมกลับประมาณ มืดแล้วแต่จำเวลาไม่ได้
เอาประมาณเที่ยงคืนแล้วกัน
ไม่ถึงไม่ถึงกลับบ้านไม่ดึกเดี๋ยวพ่อว่า
สี่ทุ่มกว่า
อุ้ยดึกไปติดละคร
ทุ่มสี่ห้ากัน
เลยมาอีกเลยมาอีก
แล้วแต่มึงจะเล่าแล้วกัน
เออ วันนั้นผมนั่งรถเมล์กลับบ้าน
อืม
เสร็จปั๊บ นั่งไปจากท่าน้ำนนท์เพื่อไปบางใหญ่
อืม
ทีนี้ก็เพลียเลยเล่นกีฬาด้วยไงตอนแรกคนก็เต็มรถเลย
เออ อืมอืม
ก็มีประมาณประมาณสิบกว่าคนที่ผมผมผมพอพอพอจำความได้
เออ
การนั่งรถเมล์ทีนี้เผลอหลับ
เออ
เออเผลอหลับก็หลับปั๊บหลับหลับหลับไปเรื่อย สะดุ้งตื่น
ทำไมอ่ะ
พอสะดุ้งตื่นปั๊บเหมือนมีอะไรแบบมาพูดใส่หูเราเหมือนลมตีเลยอะไรก็ไม่รู้อะสะดุ้งตื่นปั๊บผมก็ตื่น อ้าวเฮ้ย ผมก็มองทั่วรถเลย เอ้า ผู้โดยสารไม่มีเลยทั้งรถ
เฮ้ยรถผีสิงบัวเนี่ย
ผม ผีบางใหญ่ไม่ไม่ยังสิงผมอยู่บางใหญ่ ครับผมผมว่าเฮ้ย
ผีคน
ทีนี้ผมก็ตื่นมาปั๊บมองไปทั่วรถ ผู้โดยสารไม่มี
ผี
เอาอย่าขำดิอย่าขำบ้าเหรอ
เพิ่งเคยเห็นผีบางใหญ่
เสร็จปั๊บผมก็มองทั่วรถผู้โดยสารไม่มี
เออเว้ย
กระเป๋ารถเมล์ก็ไม่มี
เฮ้ย
อย่าว่าแต่เป๋าคนขับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
เฮ้ยรถจอดอู่เปล่า
ไม่ได้จอดอู่แต่รถไปเรื่อยๆ
เอาแล้วผี
ผมมองเท่านั้นแหละ พอเราบอกเลิกไง อะไรจมน้ำตีโป่งนะ
ลุ้น ลุ้นลุ้น
อ๋อเสร็จปั๊บผมก็มองเอ้า
เออ
คนขับรถไปไหนอะแต่รถยังไหลอยู่ ผมรวบรวมสติตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
มีเสียงอะไรไหม
มีเสียงเลย
ผีแน่
ไอ้คนข้างหลังไง มึงจะปาทำไมเลยช่วยเข็นรถ โอ้ยเม่นรถเสีย ไอ้บ้าเนี่ยมายืนหน้าเลยคนเดียว ผมก็เลยยืนขำก้ากก้าเข็นกับเขา ครับผมบอกเติม
โอ้สรุปรถมันเสีย
ใช่ลงไปเข็นรถไง
ลงไปเข็น
เออ
เอาละครับฮากันพอแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮา
ครับ ฮาเฮ
เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
จะคอยแท้แท้ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย
อ่ะอ่ะพอพอแล้ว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 เป็นไรติ๊งต้องกันเนี่ย
ออนแอร์เลยติ๊งต้อง
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแจกซ่าฮา
ฮาเฮ
เฮ ก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะครับท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ
บ้านเลขที่หนึ่งโทรได้หนึ่งท่านนะอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะครับเราอยากแจกกันทั่วๆนะครับส่วนท่านใดได้ของรางวัลแล้วเราติดต่อกลับไปหนึ่งอาทิตย์ไม่รับสายไม่โทรกลับเราทำไงฮะ
สละสิทธิ์ครับ
ครับยึดของรางวัลเข้าบริษัททันทีเลย
ครับผม
อ่าเดี๋ยวชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
อ่า
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมดสิบลูกซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าจากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียงหนึ่งลูกหากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณคุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดสิบแผ่นป้ายภายในสิบแผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ห้ากล่อง กล่องเล็กอีกห้ากล่องเราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียงสามแผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้หนึ่งแผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีกสองแผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้งห้าใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่สองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดัง เงินสด หนึ่งพัน บาทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่นรับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาทเริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับรับทราบกติกาและของรางวัลกันแล้วอ่ะล้วงลูกปิงปองครับล้วงเลยน้องเสียล้วงเลยครับ
ครับ อะไรนะครับ ล้วงได้ครับ
ล้วงนี่ล้วงนี่
อ๋อ <laughs>
ยิ่งโดนหวยรับประทานมาเล่นมุก <laughs>
บอกให้ล้วงอะเนาะ
อ่ะโชว์เลยหมายเลขอะไร
นี่
หมายเลขสองนะฮะโอ้โหตอกย้ำกับคนที่ไม่โดนหวยนะฮะ
ครับผม สยอง
<laughs> หมายเลขสองนะครับอ่าท่านใดมีเลขสองในบ้านเลขที่นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่มีเลขสองอย่าโทรมาเสียเวลานะครับอ้าวสายแรกสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ปรารถนาค่ะ
ปรารถนาจังหวัดอะไรครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่ตรงไหนครับ
อินธรรมระค่ะ
อินทรบ้านเลขที่
อินทร์
แปดสิบสองค่ะ
แปดสิบสองเนาะ
ค่ะ
อ่ะเล่นเลยนะครับแปดสิบสองคุณปรารถนาอ่ะ
ครับผม อ่า
ป้ายแรกครับอ่า เจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่ อ่ะ
โอ้โหย
โอ้โห อ่ะไป
ป้ายสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับขอยเล็กขอยเล็กขอยเล็ก
กล่องเล็กเนาะ โอ้ยเล็กโอ้โห
โอ้โห
เป็นกล่องใหญ่นะครับไม่ได้นะคุณวาสนาวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ แล้วแต่ดวงนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง โทรโทรเข้ามาได้เลยนะครับสายหลุดเมื่อกี้ผมได้ยินนะครับ
ครับ
กรุณากดเยอะๆนะฮะกดเรื่อยๆนะครับตามดวงจริงๆนะฮะเราไม่ได้บล็อกเบอร์ใดเบอร์หนึ่งนะครับอ่ะศูนย์สอง
อ่า ครับผม
หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้านะครับอ่ะถ้าอยากสุขภาพดีก็ดื่มเจนี่ฟู้ดกัน
ครับ
อ่ะมาแล้วน้องเสียถามสิใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอดิศักดิ์ราธิวาสครับ
อ่าไม่ อะไรนะครับ
อดิศักดิ์นราธิวาสครับ
โอ้นี่แฟนประจำเลยคุณอดิศักดิ์นราธิวาส
อู้ อ่า จากภาคใต้ของเรานี่เอง
ครับผม
ครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สองแปดแปดทับหนึ่งครับ
อะไรนะ
สองแปดแปดทับหนึ่งครับ
สองแปดแปดทับหนึ่งอ่ะเล่นเลยมาไกลนะครับนราธิวาสคุณอดิศักดิ์อ่า
สองหก สองแปดแปดอ๋อครับผม
ไปแล้วครับเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็กนะครับ
กล่องเล็กนะ ขอให้เล็กอ่า
ปั๊บ อ่า ป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับ
มาไกลขอให้ได้ขอให้ได้โอ้โห
โอ้โห
เป็นกล่องเล็กนะครับคุณอดิศักดิ์ไม่ได้จริงๆนะฮะวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าท่านใดจะเปิดรางวัลป้ายแรกท่านแรกที่จะโชคดีนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ อ่ะมาแล้วสายต่อไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมคุณอะไรครับ
อะไรนะ
คุณอะไรครับ
สราวุธครับ
สราวุธนะ
ครับ
จังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
โอ
โคราชอีกแล้วอำเภออะไรเนี่ย
้
ปากช่องครับ
ปากช่องมาอีกแล้วบ้านเลขที่
สองห้าห้าทับหนึ่งครับ
สองห้าห้าถูกหวยเปล่า
อ่าฮะ
ถูกกินครับ
โอ้ถูกกินโอเคมาเอารางวัลที่นี่
โอเค <laughs>
อ่ะไปแล้วครับ เจนี่ฟูดกล่องเล็กป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่
เล็กครับ
เล็ก
เล็กหอยเล็กนะครับ
โอ้ยเล็กเล็กอ่ะ
เอาแล้ว ป้ายสุดท้ายครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ของใหญ่ครับ
ใหญ่นะ
กล่องใหญ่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 
ขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่เอาละครับ
โอ้โห
ถูกต้องนะครับอ่ะป้ายรางวัลของเราเจนิฟูดหนึ่งถึงห้าป้ายไหนครับ
สี่ครับ
ป้ายสี่นะ
ป้าย
ป้ายเท่าไหร่ ป้ายที่เท่าไหร่ครับ
สี่ครับ
สี่อ่ะสี่เปิดเลย
สี่ อ่ะสี่นะครับ
สี่สี่สี่ตรัสโอ้โห
ปั๊บ
นายพลคนขอนแก่นแจกเงินสดสองพันบาทนะครับดีใจด้วยนะครับโอ้โห ไม่ถูกหวยแต่ถูกป้ายรางวัลของเรานะครับถือว่าโชคดีนะครับอ่ะแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับโทรเข้ามาได้เลยสายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
คุณซ่ามิตร
ชื่ออะไรนะฮะ
คุณซ่ามิตร
สานิตนะฮะ คุณสานิต
ครับผม
จากจังหวัดอะไรครับ
ชุมพร
ชุมพรเนาะคนชุมพรอ่าบ้านเลขที่บ้านเลขที่
หาสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดนะ อ่ะเล่นเลยเล่นเลยไม่พื้นเล่นเลยห้าสองเจ็ดอ้าว
ครับ
อ่ะป้ายแรกเจนิฟูดกล่องเล็กนะฮะป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล้องใหญ่
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เอาละ
เอาแล้ว
อ่ะ
ป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล้องใหญ่
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่ ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ไว้เอา
เอาแล้ว
ใหญ่จริงๆด้วยเอาละ
เออ
ไปรางวัลของเรานะฮะเจนิฟูดหนึ่งเจนิฟูดสองเจนิฟูดสามเจนิฟูดห้าไปไหนไปไหนพี่ล่วง
ต้อง
ไปซ่องเนาะ
ไปซอง
ไปซ่องขอให้โชคดี
ฮึบ
ไปซ่องโอ้โห เป็นผลิตภัณฑ์เจนิฟูดกล่องเล็กนะครับมูลค่า สองพันสองร้อย บาทดื่มเพื่อสุขภาพหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเราจัดส่งไปให้ดีใจด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักดื่มเจนิฟูดสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮา
แจกซ่าฮา
เฮ
เฮ
คอยดูแล จะคอยแท้แท้ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉัน
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาพอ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 โอ้โหได้เพลงเกาหลีซะด้วย
Gentleman
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของช่วงแจกซ่าฮาเฮ อ้าว มาละสายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
วิไลค่ะ
ชื่ออะไรนะ
วิไลค่ะ
วิไล
วิไลนะ
ค่ะ
จากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานีค่ะ
บ้านเลขที่ครับ
หนึ่งสองสองค่ะ
หนึ่งสองสองนะอ่ะเล่นเลยนะฮะจากปทุมธานีคุณวิไลนะครับ
หนึ่งสองสอง ครับผม
ป้ายแรกอ่า เจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่นะ ขอให้ใหญ่
โอ้โห
อ่ะ
ป้ายสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็ก
กล่องเล็กนะ เล็กไหมโอ้โห
โอ้โห
เป็นกล่องใหญ่นะครับคุณวิไลนะฮะไม่ได้จริงๆนะครับวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ แล้วแต่ดวงนะครับเรามีป้ายเจนิฟูดเล็กห้าป้ายใหญ่ห้าป้ายคะเข้ากันไปนะฮะเปิดหนึ่งป้ายไทยถูกสองป้ายเปิดป้ายรางวัลเล่นง่ายๆนะครับกับพวกเรานะครับอ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อรัชนกค่ะ
รัชนกจากจังหวัดอะไรครับ
อุทัยธานีค่ะ
อุทัยธานีบ้านเลขที่
อืม
เจ็ดสิบห้าทับสองค่ะ
เจ็ดสิบห้าทับสองโอ้ห้าสองสองห้าถูกหวยเนี่ย
เออ
เล่นเลยนะครับ
เออ
ค่ะ
ไปแล้วครับอ่า เจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอให้เล็กนะครับขอให้เล็กขอให้เล็ก
กล่องเล็กนะคุณรัชนก ขอให้เล็กๆเอาละ
โอ้ย
อ่ะ
ป้ายสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
ขอให้ใหญ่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 
โอ้ย
เอาละครับใหญ่จริงๆด้วยนะครับป้ายรางวัลของเราอ่ะเจนิฟูดหนึ่งเจนิฟูดสองเอ้ยเจนิฟูดสามเจนิฟูดห้า
ครับ ครับผม
ป้ายไหนครับ
เอาเจนิฟูดสองค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองค่ะ
สองไม่มีครับ
สองไม่มีนะมีมีสามอะ
หนึ่งสามห้า
เอาเบอร์สามค่ะ
เบอร์สามนะอ่าน้องเจี๊ยบเปิดเบอร์สาม
สาม อ่ะ เบอร์สาม
โชคดีไหม
มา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 ปั๊ม
โชคดีไหมอ่านะครับได้รับกาแฟนาโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จนะฮะสองกล่องมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทดีใจด้วยนะคร
โอ้โห ครับ
ับโอ้ ไปรับประทานฮะกาแฟลดความอ้วนของเราอ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บุญเลี้ยงค่ะ
โอเลี้ยง
ตา
นี่โอเลี้ยงนี่คนโคราชแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
โนนไทยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ บางเขน
อ๋อบางเขนนึกว่าคนโคราช
บางเขน
บุญบุญบุญ
บุญเลี้ยงนะ
ค่ะ
โอ้นี่เสียงชัดมากพี่บุญเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
ถูกหวยไหมถูกหวยไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกดีอย่าไปซื้อมาเล่นรายการเราดีกว่า
ใช่บ้านเลขที่ก่อนบ้านเลขที่
<laughs> อ่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าอ่า
อ่าสองเก้าเก้าโอ้โหสองเก้าเก้า <laughs> ป้ายแรกนะครับเจนิฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองยาย
กองใหญ่
กล่องใหญ่
กอง
ยายยาย
โอ้ยคุณเล็ก <laughs> คุณบุญเลี้ยงนะฮะเล็กไม่ได้นะครับโอ้จากบางเขนเองขอบคุณมากสวัสดีครับวางสายสนิทด้วยนะฮะอาราป้ายรางวัลของเราเหลือสองป้ายนะครับอ่าเงินสด
เลี้ยง ครับ
หนึ่งพัน บาทกับพวงกุญแจจากสโมสรดังของอังกฤษนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
รันจวนศรีเกตครับ
ลันจวนศรีสะเกษบ่
ครับ
หายไปโดนเนาะเจ้าเนาะ
โอปติจักรยาครับ
โทรบ่ติดเนาะอ่ะบ้านเลขที่ยังล่ะ
สองสองตีครับ
สองสองสี่เนาะ
ครับ
อ่ะเล่นเลยคุณลันจวนศรีสะเกษอ่ะ
อ่า
ไปแล้วครับอ่าเจนิฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะ
กองใหญ่กองใหญ่ขอให้ไงขอให้ไง
ขอให้ได้เด้อลันจวนเด้อลันจวนลันจวนเอาละ
เอาแล้ว
เลือกป้ายสุดท้าย
ป้ายสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะ
กล่องใหญ่กล่องใหญ่
กองเล็กนะครับ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ไว
ขอให้ไง โอ้
กล่องน้อยเด้อบ่ได้เด้อลันจวนเด้อขอบคุณมากสวัสดีครับ
กล่องน้อย
เอาละครับยังเหลืออีกสองป้ายรางวัลนะอยากสุขภาพดีก็หันมาดื่มเจนิฟูดกันนะครับสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านนะฮะอยากสอบถามรายละเอียดก็เบอร์พี่หยองโดยตรงนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ
ครับ
อ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล โอ้สายหลุดนะฮะโอ้น่าจะเป็นสายหลุดนะฮะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับอ่ะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสายหลุดอีกแล้วนะครับโอ้พยายามจับให้แน่นอย่าให้มันหลุดนะครับ
ไม่ใช่หมายถึงโทรจับโทรศัพท์แน่นอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อจับโทรศัพท์แน่นๆนะครับอ่ะ
เออ
อ่ะ โทรมาได้เรื่อยๆนะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะคร
ครับผม
ับ เฮ้รักสุขภาพห่วงสุขภาพก็ ดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองสั่งไปทานดูนะฮะโรคเบาหวานความดันโอ้เด็บชงเด็บชาหายหมดนะครับ
อืม ครับผม
อ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ คุณอะไรครับ
ค่ะ ชื่อสิรินทิพย์ค่ะ
ศิรินทิพย์จากจังหวัดอะไรครับ
จิ
จากสิงห์บุรีค่ะ
โอ
สิงห์บุรีบ้านเลข้ที่
บ้านเลขที่ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามนะเบาเสียงทีวีด้วยนะ
ยี่สิบสาม
ค่ะค่ะ
อ่ะเล่นเลยนะครับอ่าป้ายแรกครับ
อ่า ครับ
เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
กล่องใหญ่นะครับกล่องใหญ่
ขอให้ใหญ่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 อ้าว
เออ
ป้ายสุดท้าย
ป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะครับกล่องใหญ่ขอให้ใหญ่
กล่องใหญ่นะ ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่
โอ้โห
เป็นกล่องเล็กนะครับไม่ได้จริงๆนะฮะวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับอ่าพอจะได้นะฮะอีกสายสองสายเวลาเรายังไม่หมดนะครับโทรมาได้เรื่อยๆนะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับ
รางวัลเรายังเหลือนะฮะเงินสด หนึ่งพัน บาทนะแล้วก็พวงกุญแจนะครับอ่ะสายนี้จะอาจจะเป็นสายสุดท้าย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
วิไลพรค่ะ
วิไลพรเชียถามว่าอยู่ไหน
วิไลพร จากจังหวัดอะไรครับ
อะไรนะคะ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดชัยนาทค่ะ
ชัยนาทบ้านเลขที่เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งสี่ศูนย์ทับห้าสามค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งอะไรนะครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ทับห้าสามค่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์ทับห้าสาม
หนึ่งสี่ศูนย์ทับห้าสามไม่มีเลขสองนะฮะไม่ได้ชมกติกาเราแต่แรกแหละครับตั้งแต่ต้นรายการนะฮะเราขออนุญาตตัดสายนะฮะขอโทษจริงๆเลยครับ
อืม ครับ
โอ้โหท่านที่ร่วมสนุกนะครับต้องดูกติกาของเราด้วยวันนี้เราจับหมายเลขสอง
ใช่ ใช่ครับ
ต้องมีเลขสองในบ้านเลขที่เท่านั้นถึงโทรร่วมสนุกกับเราได้นะครับขออภัยจริงนะวันหลังดูใหม่กติกาให้ชัดเจนนะครับอ่ะ
ครับ ครับผม
วันนี้เวลาหมดเฉลยป้ายรางวัลนะครับอ้าวนี่เงินสด
ครับผม
หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่พวงกุญแจจากสโมสรดังของอังกฤษนะลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับขอบคุณเจนี่ฟู้ดผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกสายทุกอำเภอทุกจังหวัดที่ร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ
ครับ
รายการดีๆอย่างนี้นะฮะสี่โมงถึงสี่โมงครึ่งนะครับตอนเย็นๆบ่ายๆอย่างนี้ฮะทางพอใจชาแนลนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
เซติมซามครับ
เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีคร
ดีครั
บ
บ
Mother, father, gentleman. Mother, father, gentleman.
<laughs>